สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะจ๊ะมา วันนี้มากินส้มตำตำมั่วกับสาวน้องลองชิมกันเนาะค่ะเนาะวันนี้เขาได้ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ มาเลยจ้า มาจ้ามากินนำกัน แต่ละบ้านแต่ละหม่องแต่ละที่บ่คือกัน คำว่าตำมั่ว อันส่วนทางบ้านแฟนน้องก็สิเป็นแบบว่า ตำบ่ใส่หอยบ่ใส่หยังจั่งซี้แหม อันนี้เขาเรียกว่าทูนนะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าทูนกินกับตำบักหุ่ง แต่กี้เราสิเคยกินอยู่ดอกแต่ว่าเดี๋ยวซุมื้อนี้มันบ่ค่อยมีแล้วค่ะ ซุมื้อนี้นำบ้านนำหยังบ่ค่อยมีแล้ว บ่คือแต่กี้ โอ๊ยตาย น้ำไหลย้อย บางครั้งมันเดียวเดิงๆ <laughs> เดียวเดิงๆ มาจ้ากินข้าวเที่ยงกัน เที่ยงพอดี ช่วงนี้เส้นบักหุ่งแพง แล้วบ่ค่อยได้หลาย เลยได้เส้นขนมเส้นหลาย ปิ้งไก่ตำบักหุ่งมันเป็นอิหยังที่เข้ากันมาก มันมาจากฝูงบินต่ำ ใส่มือเลยนะคะ กินผู้เดียวใส่มือได้ หนูว่า โทษอันนี้ต้องผสมอันนั้นแน่ๆเลย มันคัน มันรู้สึกว่ามันสิคันคอ อีหลีเด้ เสียงเฮินๆๆๆต้องขออภัยด้วยค่ะ อันหนูซักผ้าไป ใส่กุ้ง กุ้งแห้ง สงกรานต์ปีนี้จะเลียตุนเนาะโควิดเขา เอาว่าสิถามนะคะ คนที่เขามารับชมรับ เพื่อนๆพี่ๆก็ดีเนาะค่ะ เฮ็ดให้มีผู้ติดตามใน YouTube เนี่ยเฮ็ดจั่งใดค่ะ <laughs> หนูเฮ็ดผู้ติดตาม ใน TikTok มา มือเดียว 2,000 3,000 2,000 กว่าใน TikTok หนู ไปเบิ่งได้นะคะใน TikTok เบญจมาศสายสุข TikTok แต่ว่า YouTube นี่แหมหนูเฮ็ดบ่ขึ้น เฮ็ด YouTube แล้ว2 ปี มันบ่ถึงดอก อันเรื่องแรกน่ะเฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดเล่นๆมาที่นี่หมายถึงว่า เฮ็ดแบบอัดคลิปหลานอัดคลิปหยังจั่งซี้แหมค่ะ บ่ทันได้มาจริงจังแบบเฮ็ดแล้วนั่งกินแบบนี้ ส่วนมากสิอัดคลิปหลาน จั่งซี้ บัดนี้ ณ ปัจจุบัน คลิปมัน อยากมีคนติดตามเฮ็ดจั่งใดค่ะ <laughs> ใน TikTok เฮ็ดจั่งใดให้มีคนติดตามแม่นบ่ คลิปหนึ่ง พอดีว่าน้องอะ ไปหาหมู่ไปกินก๋วยเตี๋ยว มันเป็นคลิปพีคสุดเลย ยอดติดตามตอนนี้ 1,900,000 แล้วนะคะ ไปหาหมู่ไปกินก๋วยเตี๋ยวบัดทีนี้แม่หมู่ก็เลยมาพอดี ก็เลยโทรคุยกับหาหมู่ว่า มึงฟ้าวออกมาเด้อ แม่มึงกำลังมา แม่มันก็เลยอยู่ แม่มันย่างมาพอดีฮอดหน้าวัด บัดทีนี้ เว้าบ่สุภาพจักหน่อยเนาะค่ะ มีมึงมีกูเนาะ วันนี้ ตอนแรกอะเนาะ เรายืนอยู่หน้าวัด พวกสาวน้องนี่ก็เลยว่าสิแบบออกไปห้างอีกทางนึงใช่ไหม ก็เลยว่าอยากย้อนไกล ก็เลยเลี้ยวมาห้างเก่าก็เลยเห็นแม่เนี่ย แม่มูนยืนอยู่หน้าบ้านแล้ว พอเราเห็นผู้สาวน้องยางขี่รถมาเนาะเราก็เลยโบก ตอนนั้นจับโทรศัพท์ไปเลยแบบ อาทิตย์แล้วนะแล้วเป็นคนห้า แล้วเป็นคนตลก เป็นคนห้า ก็เลย อัดคลิป ได้พอดี นั่นแหละ มันเลยเป็นช่วงแบบ มันเลยเป็นจุดพีคไหมค่ะจุดพีคคือแบบ ในการเปลี่ยนทันที คืนหนึ่ง มีคนติดตามเป็นล้าน สมมุติน้องอัพตอนบ่ายอีกบ่ายมือหนึ่งมา คนติดตามนี่ล้าน คนติดตามนั่น ยอดคนเบิง ล้าน คนติดตาม เป็นพันแบบมือเดียวเป็นพัน นั่นแหละก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ยจังได๋เพราะว่า TikTok กับ YouTube บ่คือกัน อัน TikTok นี่คนแบบ สามารถเข้ามาเบิ่งได้แต่ว่า เบิ่งได้ตลอดแหมแต่ว่า YouTube นี่ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ค่อยเห็นเพราะว่า คือยังเฮาติดตามผู้ใดแล้วมันก็สิมักเด้งขึ้นมาประมาณนี้แหมค่ะ นั่นล่ะก็เลยฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใด ผู้ใดมีคำแนะนำนะค่ะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้สาวน้องแล้วก็คอมเมนต์บอกสาวน้องนี่แหละค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด สาวน้องสิไปปรับเปลี่ยนไปเฮ็ดไป ให้มันดีขึ้น ให้มันมีการพัฒนาเนาะ บ่แม่นว่า เฮ็ด3ปี4ปี เฮ็ดเป็นปี ก็บ่เปลี่ยนแปลงประมาณนี้แหม แต่ก่อนน่ะ สาวน้องตั้งกล้องก็บ่เป็นเลย มุมกล้องก็บ่ได้ หน้าก็มืดๆ อันนี้สภาพอาบน้ำแล้ว แต่บ่ได้แต่งหน้า ไปแล้วค่ะ อยู่นี่ก่อน ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวน้องนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ